แล้วก็สามารถมาดาวน์โหลด PowerPoint ดาวน์โหลด PowerPoint ก็ ดาวน์โหลดจากของเก่าที่เทอมที่แล้วเขา เรียนไปแล้วก็ได้นะเข้ามาตรงไฟล์นะครับ อันนี้เขาส่งรายงานส่ง เนี่ยดูคำว่า ECO 109 CH 10 ก็คือบท 10 นะเราก็มาบท 1 บท 1 ก็มีเนี่ย1 2 3 4 ถึงบท 10 เลยนะครับ บท 1 ที่เราเรียนวันนี้ก็ กดคลิกเข้าไปปุ๊บก็กดดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดมาเซฟเอาไว้ ถ้าเป็นแท็บเล็ตหรือเป็นอะไรก็ เปิดดูได้มันเป็นไฟล์ PDF เป็นไฟล์ PDF นะ ของ สไลด์ PowerPoint ที่เราเรียนนี่แหละ นะ เดี๋ยวเรามาเรียนต่ออีก10หน้าอีก10สไลด์นะน่าจะประมาณ 11 โมงก็เลิกนะวันนี้ เนี่ยก็ request เข้ามานะเข้าร่วมกลุ่ม ต้องเข้าร่วมกลุ่มก่อนถึงจะสามารถ มาดูเนื้อหาหรือทำอะไรใน Facebook อันนี้ได้นะต้องเป็นสมาชิกก่อน แล้วเดี๋ยวผมก็จะโพสต์ ลิงก์ที่ให้มากรอกชื่อ ลงทะเบียนกลุ่มนะว่าใครอยู่กลุ่มไหนคู่กับใครคู่กับใครนะ2 คน ภายในสัปดาห์นี้ นะเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะลง สามารถเข้ามากรอกได้ ลงทะเบียนได้ ก็ถ้า วิดีโอนี้เดี๋ยวถ้าอัด ก็อาจจะ ให้ดูย้อนหลัง นะเดี๋ยวขอไปดูก่อนว่า มันอัดมาได้ดีไหม นะ เราก็มาเข้าเรื่อง นะ ระบบเศรษฐกิจ ระบบเศรษฐกิจคืออะไรนะระบบเศรษฐกิจ ใครมาทีหลังที่ยังไม่ได้ course outline เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาซีร็อกซ์มาให้แล้วนะรับไปได้เนี่ย ว่าบทอะไรเรียนอะไรใช้หนังสือประกอบการเรียนเรื่องอะไร ไปซื้อที่ศูนย์หนังสือรังสิตได้นะ ตรงตึกหอพักอ่ะตึก 9อ่ะ เล่มละ100 กว่าบาทมั้ง เนื้อหาก็เหมือนกับที่เรียนนะครับ ระบบเศรษฐกิจก็คือมันเริ่มต้นจาก คนเราอยู่ด้วยกันนะพอคนเราอยู่ด้วยกันก็ ก่อนอื่นก็ต่างคนต่างอยู่ก็ต่างคนต่างทำปลูกไร่เลี้ยงสัตว์ นะตกปลา มากินปลูกผักมากิน แต่พออยู่ร่วมกันหลายๆคนปุ๊บ ต่างคนก็ต่างมีความชำนาญคนละแบบนะคนนี้ตกปลาเก่งคนนี้ ปลูกผักเก่งคนนี้เลี้ยงสัตว์คนนี้ทำเสื้อผ้าก็เกิดเอามาแลกเปลี่ยนกันใช่ไหม คนหนึ่งคนไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่าง ใช่ไหมไม่จำเป็นต้องปลูกผักทำอะไรทุกอย่าง แบ่งงานกันทำ แบ่งงานกันทำแล้วก็เอาของมาแลกกันก็กลายเป็นเกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าก็เกิดเป็นจุดเริ่มต้นของระบบเศรษฐกิจนะระบบเศรษฐกิจในอดีตก็คือเอาของมาแลกกัน นะสมัยก่อนยังไม่มีเงินใช่ไหมครับ ก็เอาของมาแลกกันเอาผักมาแลกกับหมู เอาแลกกับข้าว แลกกับเสื้อผ้า เป็นต้น หรือบางคนก็ใช้แรงงานไปแลกไปช่วยงานเขาก็ได้ของ สมัยก่อนไม่มีเงินก็ได้ผลตอบแทนมาเป็นของนะ ระบบเศรษฐกิจก็คือ พอมนุษย์อยู่ร่วมกันแล้วก็เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจร่วมกันกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็มีหลายแบบนะ มีการผลิต ก็มีการบริโภคการบริโภคก็คือการกินการซื้อ แลกเปลี่ยนกัน การกระจายทรัพยากรก็คือ กระจายสินค้าหรือกระจายทรัพยากรที่เราเรียนมานะทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรที่ดินต่างๆแล้วก็มีการรวมอยู่ด้วยกันเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านเป็นประเทศ วิวัฒนาการของเศรษฐกิจนะ เริ่มต้นจาก มนุษย์เราก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ยังไม่มีเงินสมัยนั้นก็ เราใช้ระบบการแลกของเอาของมาแลกกันนะภาษาอังกฤษก็คือ barter ระบบแลกเปลี่ยนสินค้านะครับ ซึ่งในสมัยนั้นก็ยัง การค้าขายยังไม่มีการพัฒนา ก็ไม่สะดวกนะเพราะว่า ต้อง เอาของมาแลกกันของมันก็หนักใช่ไหม แล้วบางอย่างของมันก็เน่าได้เน่าเสียได้ ต้องนัดมาเจอกันต้องว่างตรงกันต้องอะไรถึงมันจะมาเจอกันมาแลกกันได นะ ก็เลยเป็นการค้าขายที่ ไม่มีการค้าขายมาก ไม่เจริญนะเขาเรียกว่าไม่มีประสิทธิภาพ ในระยะต่อมาเขาก็เลย พัฒนา ทำยังไงถึงจะ ค้าขายได้ง่ายขึ้นดีขึ้นพัฒนามากขึ้นนะก็เลย เป็นการแลกเปลี่ยนโดยใช้สื่อกลางหรือการแลกเปลี่ยนโดยอ้อม นะมีสื่อกลางก็คือ พูดง่ายๆคือเงิน แต่สมัยก่อนก็อาจจะ หยิบ สิ่งกำหนดสิ่งหนึ่งที่มีคุณค่าร่วมกันนะ จะเป็นเบี้ยหอยหรือเป็นเงินตราในสมัยอดีตซึ่งมันจะไม่ได้เป็นแบงก์เป็นเหรียญในสมัยปัจจุบัน แต่จะเป็นอะไรที่คนก็ยอมรับกันในสมัยนั้นว่าใช้เป็นเงิน เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าได้ นะ เงินตรงนี้เนี่ยก็มีข้อดีเพราะว่าอะไรครับข้อดีของเงินเดี๋ยวจะเรียนต่อใน ปลายภาค เรื่องระบบการเงิน แต่โดยคร่าวๆตรงนี้คือเงินก็คือว่าสะดวกรวดเร็วแล้วก็เบานะเราพกเงิน1,000 100เราแค่แบงค์เราก็ไปได้แล้ว แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเราต้องพกของที่มีมูลค่า100สมมุติว่าเป็นข้าวสารหรือผลไม้เนี่ยต้องหิ้วหนักๆไปมันก็ลำบาก ใช่ไหมสองเงินมันไม่เน่ามันเก็บรักษาได้ สิ่งผลไม้ถ้าเราไม่ขายไม่แลกวันนี้ อีกครึ่งเดือนก็เน่า แต่เงินเราเก็บไว้เป็นปีก็ได้ไม่เน่า นะ ทำให้เกิดการค้าขายเกิดการสะสมทุน สะสมเงินลงทุน เราก็สามารถเก็บมีเงินเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นพอเรามีเงินเยอะเราก็ไปซื้อที่ดินซื้อเครื่องจักร แต่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีการสะสมทุนเพราะว่ามันเน่ามันเปื่อยมันไม่ลำบากมันไม่สบายนะมันลำบาก ก็ไม่เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจ นะ ดังนั้นเนี่ยเงินก็เลย นำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและนำไปเกิดเศรษฐกิจที่เราเรียกว่าระบบทุนนิยม ระบบทุนนิยมก็คือต้องใช้ทุนในการพัฒนาเศรษฐกิจ ใช้ทุนเป็นตัวกลางในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ทำงานทำธุรกิจ เงินทุนเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าไม่มีเงินทุนก็ เราก็จะทำอะไรได้น้อย นะ ระบบทุนนิยม หรือเราเรียก อีกชื่อเล่นว่าระบบเศรษฐกิจแบบเสรี อิสระ ไม่มีกฎเกณฑ์ ไม่มีใครมาบีบบังคับ ยกเว้นว่าอย่าไปทำสิ่งผิดกฎหมายนะ เหมือนคุณจะทำอะไรก็ได้ที่ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมเนี่ยทำได้ นะ จะไม่ทำก็ได้จะอยู่เฉยๆก็ได้ เอกชนข้อดีนะข้อดีของระบบทุนนิยมอันเนี้ยต้องจำให้ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเปรียบเทียบกับระบบสังคมนิยม สังคมนิยมกับทุนนิยมเนี่ยต้องแยกให้ออกว่ามันดีมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะ เนี่ยเดี๋ยวเราเรียนอีก2เรื่องนี้ก็จบวันนี้นะเพราะว่า ทุนนิยมกับสังคมนิยมมันต่างกันยังไง ทุนนิยมก็คือ ที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบผสม เป็นทุนนิยมแบบผสม แต่ออกไปทางทุนนิยมก็คือว่าเอกชนเป็นเจ้าของทรัพย์สินได้ เราสามารถเป็นเจ้าของบริษัทเป็นเจ้าของที่ดิน เป็นเจ้าของรีสอร์ทได้ เครื่องจักรทุกอย่างได้ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ ขายกาแฟขายข้าวหรือเป็นพนักงานบริษัทหรือเป็นนักวาดรูป เป็นดารานักแสดงเป็นอะไรก็ได้ไม่มีใครมาบังคับ เป็นอิสระเราคิดจะทำอะไรเราก็ทำตราบใดที่ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม นะ และเป็นระบบที่ ทุกอย่างเป็นไปตามกลไกเศรษฐกิจหรือเรียกว่ากลไกราคา กลไกตลาดก็คือราคาแพง ของขายน้อยให้ขายคนต้องการน้อยราคาถูกคนต้องการเยอะ เป็นไปตามกลไกราคาของมีน้อยราคาแพงของมีมากราคาถูกใช่ไหมอะไรมีน้อยหายากก็ราคาแพง ถ้าทองคำเนี่ยคุณเดินเก็บ เพชรพลอยเนี่ยคุณเดินเก็บได้ตามถนนเหมือนเม็ดหินเนี่ยเพชรพลอยก็ไม่มีค่า ใช่ไหม ก็เอาเพชรมาขายคุณเม็ดละล้านเงี้ยคุณก็ไม่ซื้อ นะก็เก็บเอาที่ถนนก็ได้ ถ้าอะไรมันมีเยอะมันก็ราคาน้อยถ้าอะไรมีน้อยก็ราคาถูก นะครับ เป็นไปตามกลไกราคาอุปสงค์อุปทาน และทุกคนทำงานเนี่ยมีแรงจูงใจ แรงจูงใจของคนในระบบนี้คือต้องการกำไรใช่ไหมเราทำธุรกิจเราต้องการกำไร และกำไรแบบไหนก็คือกำไรสูงสุด ทำยังไงก็ได้ให้ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้ได้กำไรมากที่สุด ลงทุนและให้ได้กำไรมากที่สุด ถ้ามีทางเลือกสองทาง ทางแรกได้ผลตอบลงทุน 10,000 ได้ตอบแทน500ทางที่2ลงทุน 10,000 ได้ตอบแทน 2,000 เราก็ต้องเลือกทางที่ลงทุนเท่ากันแต่ได้เงินตอบแทนมากกว่านี่คือนิสัยของคนเราคือต้องการกำไรมากที่สุด นะ และมีความพึงพอใจ ความพึงพอใจมากสูงสุด ก็คือในฐานะของผู้ขายก็คือต้องการกำไรมากที่สุดในฐานะของผู้ซื้อก็คือ ต้องการ ซื้ออะไรก็ต้องให้ตัวเองมีความสุขมากที่สุด มีความพึงพอใจสูงสุด นะภาษาเศรษฐศาสตร์ก็คือความพึงพอใจหรืออรรถประโยชน์ อรรถประโยชน์สูงสุดความพึงพอใจความสุข ในฐานะของผู้ซื้อนะครับ แต่ระบบนี้ก็มีข้อเสีย ระบบที่เราใช้อยู่เนี่ย ทุนนิยมเนี่ยข้อเสียคือว่า คนที่ครอบครองปัจจัยการผลิตมากก็จะได้ผลตอบแทน เกิดความเหลื่อมล้ำ ใครเป็นเจ้าของที่ดินใครมีมรดกเยอะในตอนเริ่มต้น ก็จะออกตัวเร็วแล้วก็แซงคนอื่นเขา ในขณะที่เกิดมาจนไม่มีทุนเนี่ย คุณก็จะโอกาสที่คุณจะเติบโตไป แข่งกับคนรวยเนี่ยได้ยาก นะคือเกิดความเหลื่อมล้ำเพราะว่า ผลตอบแทนของเงินทุนเนี่ย มันสูง ผมเนี่ยทำวิจัย ลองคำนวณดูนะผลตอบแทนของการศึกษา เราลงทุนในการเรียนเนี่ยสมมติว่าเราจ่ายค่าเทอมเราตั้งแต่โตมาตั้งแต่เกิดจนตาย จนเรียนจบปริญญาตรีเนี่ยเราลงทุนไปเนี่ย เราได้ผลตอบแทน คิดเป็นเหมือนอัตราดอกเบี้ยนะเงินลงทุนน่ะแค่ 5.5 เอง ต่อปี สมมุติว่าเราลงทุนเพื่อการเรียนจนจบปริญญาตรีนะเกิดมาจนจะเรียนจบตรีแล้วไปทำงานได้เงินเดือนเนี่ย เงินเดือนเราเนี่ย เราสมมติเราลงทุนไป100 บาท เราได้เงินเดือนทั้งปีรวมกันแค่ 5.5 บาท เป็นผลตอบแทนแค่ 5.5% ของเงินลงทุนตั้งแต่เกิดจนเรียนจบปริญญาตรี บางอย่างเราไปลงทุนเล่นหุ้นหรือเล่นอะไรเราก็อาจจะได้เงินมากกว่านั้น นะแต่แน่นอนว่าการเรียนก็มันไม่ได้มีแค่เงินเดือนอย่างเดียวนะ ก็มีผลสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยความรู้เกียรติยศ ต่างๆนะ เกิดความไม่เป็นธรรมทางด้านรายได้ เพราะอะไรเพราะว่าคนจนกับคนรวยเนี่ย เส้นกราฟมันไม่เท่ากัน เขาเรียกว่าความชันนะถ้าใครเรียนวิศวะเนี่ย หรือใครเรียนทางด้านสาย วิทยาศาสตร์หน่อยเนี่ย อันนี้เวลา อันนี้คือ ปริมาณเงิน คนจนกับคนรวยเนี่ยจุดเริ่มต้นมันไม่เท่ากัน ออกตัวไม่เท่ากัน แล้วก็ความเร่งก็ไม่เท่ากันด้วย คนจน สมมุติว่าเริ่มต้นจากตรงนี้ เกิดมาก็เริ่มต้นมีนิดเดียว แล้วก็ ค่อยๆเรียนค่อยๆทำงานค่อยๆอะไรสะสมมา ก็รวยขึ้นมานิดนึง นะก่อนตาย อายุ70ตาย แต่คนรวยเป็นไงครับ คนรวยเกิดมาก็มีมรดกมาแล้วตรงนี้ เท่านั้นไม่พอ ผลตอบแทนของเงินทุนมันสูง คนอย่างที่บอกอ่ะเราเป็นคนจนเนี่ย เราลงทุนไปในการเรียนเนี่ยเราได้ผลตอบแทนแค่ 5.5% แต่คนรวยเนี่ย ปล่อยกู้เอาง่ายๆคนรวยปล่อยกู้ ได้ดอกเบี้ยเงินกู้เท่าไหร่10 15 20% นะ เอาไปลงทุนทำธุรกิจ ได้กำไร 10-20% นะ ตีซะว่า 15% อ่ะ ดังนั้นเห็นว่าความชันเนี่ย มุมองศาของมันเนี่ย มันใหญ่กว่าก็คือความชัน อัตราเร่งของความรวยคนรวยยิ่งรวย คนรวยก็ยิ่งรวยมากขึ้นไปอีก ตรงนี้ก็เรียกว่า ความเหลื่อมล้ำ หรือช่องว่าง เนี่ย ช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยเนี่ย มันยิ่งกว้างขึ้น นี่คือปัญหาของระบบทุนนิยมเพราะว่าผลตอบแทนของเงินทุนเนี่ยมันมาก สูง เนี่ยช่องว่าง ระหว่างคนจนกับคนรวย เห็นว่า มันใหญ่ขึ้น มันกว้างขึ้น เขาเรียกว่าความเหลื่อมล้ำ ความเหลื่อมล้ำในสังคมระหว่างคนจนกับคนรวย ทำงานเท่ากันแต่ได้เงินไม่เท่ากัน คิดแบบสุดกูเลยก็คือว่า คนจนเป็นกรรมกรได้เงินเดือนวันละ300 บาท ค่าแรงขั้นต่ำ แต่คนรวยนอนอยู่ที่บ้านให้เงินทำงาน ใช่ไหม ได้ดอกเบี้ยมากินได้ค่าเช่าที่อ่ะเอาง่ายๆมีที่ดินเนี่ยให้เช่า ได้เดือนละ 20,000 นอนอยู่ที่บ้าน ในขณะที่คนไม่มีที่ดินก็ต้องไปทำงานได้วันละ300เดือนละ 8,000 เนี่ยคือความเหลื่อมล้ำ เกิดการใช้ทรัพยากรไม่มีประสิทธิภาพ เกิดการปัญหาเงินเฟ้อ อันนี้ก็คือที่เราเจอเนี่ยปัญหาการว่างงาน คนตกงานบางคนไม่มีงานทำไม่มีเงินไม่มีงานอะไรเงี้ยนะ ไม่ได้เรียน เกิดปัญหาสังคมเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมเพราะว่าคนต้องการกำไรสูงสุดบางครั้งคนก็ลดต้นทุน คือผลิตยังไงก็ได้ให้กำไรมากที่สุดโดยไม่แคร์ว่าจะปล่อยน้ำเสียปล่อยอากาศมลพิษ เพราะว่าถ้าเราเอาเงินไปบำบัดน้ำเสียไปบำบัดมลพิษ เราก็ต้นทุนเราก็แพงขึ้นกำไรเราก็น้อยลง ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเมื่อเกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันก็เกิด จุดเริ่มต้นของ สมาคมคนงาน หรือฝ่ายซ้าย ก็คือพวกแรงงานก็รวมตัวกันประท้วงนายทุนเพราะว่านายทุนเนี่ยกดขี่เขาเอาเปรียบเขา ก็เกิดรวมตัวกัน บอกว่าระบบทุนนิยมเนี่ยมันไม่ดีเอาเปรียบคน ก็ต้องการระบบในอุดมคติ ระบบสังคมนิยม เกิดลัทธิเกิดระบบที่ว่า ทุกคนต้องได้เท่าเทียมกันสิไม่ว่าคนจนคนรวยทำงานเท่ากันก็ต้องได้เงินเท่ากันต้องทำงานเหมือนกัน นะก็เกิดระบบเนี่ยเรียกว่าระบบสังคมนิยม หรือระบบที่ มีส่วนกลางในการวางแผนจัดการกระจายงาน นะ รัฐบาลเป็นเจ้าของ เอาคืนเรียกคืนหมดที่ดินเอามาคืนเอามากองตรงกลางแล้วรัฐบาลหรือในที่นี้ก็คือ หัวหน้าของ องค์กรเนี้ยนะ ก็เป็นคนกระจายทรัพยากรให้เท่าเทียมกันนี่เอาไปเท่าๆกัน เอาคืนมาให้หมด แล้วก็ เป็นคนออกแบบว่า คุณไม่มีสิทธิ์เลือกรัฐบาลอายกตัวอย่างประเทศจีน คนนี้ไปทำไร่คนนี้ไปเป็นนักวิทยาศาสตร์คนนี้ไปขับรถรัฐบาลเป็นคนออกแบบให้หมดคนนี้ไปเป็นนักกีฬาไปแข่งขัน นะรัฐบาลจะคิดแล้วก็ มองคุณเป็นทรัพยากรแล้วก็ จัดสรร คุณไม่ได้มีอิสระในการเลือกแต่ระบบทุนนิยมคุณเลือกได้คุณใช้ทุนคุณตัวเองทำ จะทำอะไรก็ทำนะแต่นี้รัฐบาลเป็นคนกำหนดและรัฐบาลก็เป็นกำหนดด้วยว่าคุณจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ ให้พอๆกัน ดังนั้นมันเกิด และรัฐบาลก็เป็นคนตั้งราคาด้วยว่า ราคาสินค้าเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามกลไกตลาดแต่เป็นไปตามที่ระบบสังคมนิยมกำหนด นะ เกิดปัญหาอะไร ปัญหาก็คือว่า เกิดการผูกขาดอำนาจก็คือรวมไปที่คนเดียวใช่ไหมตรงกลาง แล้วบางครั้งเนี่ยก็เกิดความไม่สร้างสรรค์เพราะว่าถ้าคนที่รวมอำนาจมาเป็นคนไม่ฉลาด หรือเป็นคนไม่ดีเนี่ย เขาก็คิดวางแผนออกมาแบบไม่เก่งไม่ฉลาด แต่แทนที่จะ ใช้ความคิดถ้าเป็นระบบ เสรีหรือระบบทุนนิยม คนเก่งก็จะคิดสร้างสรรค์ ใช้ความรู้ความสามารถตัวเองแต่อันเนี้ยคนไม่ได้มีโอกาสได้คิดคนคิดคนออกแบบจะเป็นแค่คนแค่กลุ่มเล็กๆนะ ก็ทำให้เกิดความไม่มีประสิทธิภาพ และทำในมุมของประชาชนก็คือไม่มีแรงจูงใจในการทำงานเพราะอะไรคุณจะทำมากทำน้อยคุณก็ได้เงินเดือนเท่ากัน แล้วจะขยันไปทำไม ใช่ไหม ขยันไปก็ได้เงินเดือนเท่ากัน แต่ในขณะที่ทุนนิยมถ้าคุณขยันคุณคิดคุณออกแบบคุณก็มีโอกาสรวยกว่าคนอื่น อันนี้ก็คือทำให้เกิดความเฉื่อยชานะ ดังนั้นเนี่ยโดยสรุปก็คือว่า ทุกระบบเนี่ยมันก็มีข้อดีทั้งสองระบบมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันในปัจจุบันเราก็เลยเอามาผสมกันก็คือว่าทุนนิยม 100% ก็เกิดความเหลื่อมล้ำเกิดความเอาเปรียบ แต่สังคมนิยม 100% ก็เกิดความไม่มีประสิทธิภาพก็เลยมาผสมกันนะ ปัจจุบันประเทศไทยก็คือเป็นระบบเศรษฐกิจแบบผสม ก็มีบางอย่างเราก็ทำเองรัฐบาลก็ทำเอง เช่นไฟฟ้า ประปา แต่บางอย่างก็ปล่อยให้ลงทุนกันอิสระ บางอย่างก็ต้องควบคุมนะสินค้าผิดกฎหมายหวยการพนันไม่ได้ปล่อยเสรีนะครับ จะส่วนผสมระหว่างทุนนิยมสังคมเนี่ยแต่ละประเทศจะสัดส่วนมากสัดส่วนน้อยก็แล้วแต่ นโยบายของแต่ละประเทศนะ จะเข้มงวดมากน้อยแค่ไหน รัฐบาลไทยตัวอย่างเช่นประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ย รัฐบาลก็เข้ามาควบคุมสินค้าเหล้าบุหรี่นะ ที่เป็น อันตรายต่อสุขภาพรัฐบาลก็ไม่ได้เปิดเสรีก็ควบคุมจำนวนเก็บภาษี ไม่ได้ปล่อยเป็นไปตามกลไกราคา 100% เก็บภาษีขึ้นราคาให้แพงๆคนจะได้ไม่กินกันเยอะ รัฐบาลไปผลิตสินค้าสาธารณะบางอย่างสะพานลอย สวนสาธารณะถนนรัฐบาลก็ผลิตเอง ปล่อยไม่ได้ปล่อยให้โรงเรียนโรงพยาบาลเนี้ยไม่มีใครมาลงทุนรัฐบาลก็ต้องลงทุนเอง นะ ไฟฟ้าประปาที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นไปตามกลไกตลาด บางอย่างด้อยประสิทธิภาพรัฐบาลก็ต้องแปรรูปถ้ารัฐบาลทำแล้วด้อยประสิทธิภาพ ก็ต้องแปรรูปให้เอกชนมาช่วยทำสุดท้ายนะ สรุป อันนี้ก็คือสรุปเปรียบเทียบ3ระบบที่เรียนมาเมื่อกี้ทุนนิยมวางแผนแล้วก็ผสม ทุนนิยม สังคมนิยมแล้วก็ผสม ก็จะมี ลักษณะแล้วก็ ข้อดีข้อเสีย ที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้แหละก็สรุปเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจน นะครับก็จบ ไม่จบ บทที่1นะแต่จบสัปดาห์นี้ ก็เจอกันสัปดาห์หน้า อย่าลืมว่า1สมัคร Facebook 2มาลงชื่อ เพื่อนร่วมกลุ่ม ใน Facebook ในลงโพสต์ใน Facebook เนี่ย ภายในสัปดาห์นี้นะครับ โอเคครับ มีใครมีปัญหาอะไรมาถามได้